คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่หน้าเกมเพื่อนรักหน่อยละกันนะทุกคนสาวถ้ำนะ อ่ะมากันในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะ วันนี้รอบบ่ายเนาะก็มี พี จี กับ joker นะสองค่าย อืม อ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะทุกคนเราก็ต้องรีบกันนิดนึงนะ อ่ะไปเร็วๆเลย ก็เหมือนเดิมทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็เอาไว้ขายลิ้นจี่กันด้วยนะ เออ ก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มด้วยนะ อืม เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มเนาะ อ่ะ อ่ะ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะทุกคน กลุ่มก็เหมือนเดิมทุกๆครั้งนะ อ่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ป่ะ let's go อ่ะ มาค่ะทุกคนทุนสามร้อยบาทนะวันนี้ ขอปรับเบ็ดเป็นเบ็ดลูกรักแล้วกันนะ วันนี้ก็ ปั่นเรื่อยๆดีกว่านะทุกคน ปกติก็ ซื้อเบ็ดห้าได้นะ ทุนสามร้อย เบ็ดห้าก็สองร้อยห้าสิบ อืม ยังไงล่ะเพื่อน ยังคอมโบได้อยู่ เอ้า อืม มาเร็วจัด สวย เค ช่องแรก สวย ไอหัวชมพู อืม ได้เคอยู่ อุ้ย ไอเขียวต่อดี เคต่อ อือหือ ฟรีแรกก็ปัง คอมโบแรกด้วย ไม่ใช่คอมโบแรก หมุนแรก เจ เจ ช่องแรก สวย เจ เค เอ สวย เออ ให้มันได้อย่างนี้ สามร้อยหกสิบหก โอ้โห ยังไม่เสียตังค์ซื้อเลยนะ สิบ เจ สิบ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะทุกคน เอาจริง เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเลย เข้าเองล้วนๆ K อื้อหือ K J ดอกสุดท้าย ปิดจบ สามร้อยยี่สิบหก บาท สวย อ่ะ จบ ปีแรกเน้นๆ พันหก ก็ปรับเบ็ดเลยสิคะ รออะไร ถ้าเบ็ดยี่สิบเข้าฟรีเองอีกรอบนึงนี่ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ ถือว่าปังมาก แต่เบ็ดยี่สิบสาวถ้ำนี่ก็ซื้อพันหนึ่งนี่ หรือว่าจะซื้อดีวะ อื้อหือ เค อื้อหือ เค เออ สวยเพื่อน อือหือ ไอหัวทอง เค สวย เอมาต่อ วาย ลงผิดช่อง อุ้ย สามร้อย ไอ้เหี้ย แตกนอก อื้อหือ แตกนอกไปทีเดียว เงียบกริบเลย ไม่คอมโบเลย หกบาท อื้อหือ กินไปแล้วสองร้อย โอ้โห เอาจริงดิ ฟรีก็ไม่ลุ้น คอมโบก็ไม่ อ่ะ พูดปุ๊บมาปั๊บ อื้อหือ ไอ้เหี้ย โอ้โห สองพัน เมื่อกี้น่าจะหยุด หายไปละสี่ร้อย ไหนๆก็หายแล้วนะ อ่ะ ซื้อฟรีเลย ไหนๆก็กินไปขนาดนี้แล้วก็ต้องมาเสี่ยงกันดู กับการซื้อฟรีไม้แรก สิบช่องสอง อื้อหือ สิบ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห ไม่นะ โอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้ สุดท้าย โอ้ แปดสิบบาท ไอ้เหี้ย เบ็ดยี่สิบ โอ้ จะบ้าตาย ได้ยังไงซื้อไปตั้งพันหนึ่ง โอ้โห หมดเลย ไม้สุดท้าย ยังได้อยู่ ทำไมนี้เกลือ ยังได้ซื้อเบ็ดห้าอยู่ อ่ะ สวย อืม ซื้อเบ็ดแปดได้แล้ว โอ้โห โอ้โห จะเกลือสองไม้ติดเลยเหรอ โอ้โห เค อื้อหือ สุดท้าย อื้อหือ โอ้โห สามร้อย ไม่กล้าซื้อเบ็ดแปดเลย เกลือสองไม้ติดอย่างเงี้ย เจ ขอแตกนอก อุ้ย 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 นี่ขอแค่แตกนอกนะ เอ้า ห้าตัว ขอแตกนอกแต่เข้าฟรีให้เฉย มา ปีนี้เข้าเอง อื้อหือ เจ หัวทอง ยากอยู่ หัวทอง อื้อหือ โอ้โห กำไรให้สักไม้เถอะ เออ โอ้โห สามร้อยหกสิบ ได้อยู่ แต่ว่ากำไรเราก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ อื้อหือ อื้อหือ ดอกสุดท้ายจบสวย สามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท เนี่ย เนี่ย เข้าเองมันก็อย่างเงี้ย พอซื้อแล้วมัน โอ้โห มันอะไรกันนะกันหนา ไหนดูอีกทีหนึ่งดิ เบ็ดยี่สิบเลย เอ เค อื้อหือ เคเพื่อน โอ้ ไอเขียว เอาสวย ไอเขียว อื้อหือ ไอเขียว อย่าขาดทุนนะ อย่าขาดทุน อย่าสุดท้าย โอ้โห ขาดทุนอีกแล้ว เจ็ดร้อย นะ อีกสักที ไปให้สุด มาขนาดนี้แหละ อื้อหือ ไอ้น้ำเงิน อื้อหือ สวย ไอ้น้ำเงิน อู้ ไอ้หัวชมพู อู้ กว่าจะได้นะช็อตแบบนี้ สวยเพื่อน โอ้โห แบบนี้แหละที่ต้องการตั้งแต่ไม้แรกที่ซื้อ เค ช่องสอง ขอสักสามพันไป อีกนิดเดียว สุดท้าย อ่ะ จบ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาท ก็พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน ไม่ไปต่อแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ก็ขาดทุนยับนะ ช่วงแรกก็มาได้กำไรไม้นี้นะ สุดท้ายเลยจริงๆ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็พอแค่นี้ดีกว่านะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเค ไปละทุกคน บ๊ายบาย